สวัสดีครับ เกษตรต้อมนะครับ อันนี้เอามาให้ดูต้นอะไร คุณนายตื่นสาย ที่ผมชำเอาไว้ในกล่องแบบนี้นะ เจาะรูใช้หัวบัดกรีนะครับ อย่าใช้มีดนะ เพราะว่ามันจะมีรอยคม มันจะทำให้ต้นมันเจ็บแล้วก็มันตายได้ สังเกตนี่เห็นไหม มีรากด้วย ส่วนต้นนี้ผม ต้น สะระแหน่ ผมลืมไปว่าผมย้ายมาจากตรงนู้นนะ เพราะว่ามันแดดมันส่องตอนเย็น แล้วมันก็ตายเป็นผาข้างหนึ่งเลยดิ ดู แต่ว่าดูนะครับว่ามันมีข้างหนึ่งที่มันไม่โดนแดดเท่าไหร่ มันก็นี่ ติดแล้วด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็เริ่มมีมีต้นเล็กๆ เห็นไหม ใบมันติด ก็เทคนิคของผมนะ ข้างใต้นี่ผมไม่เจาะรู อันนี้ผมไม่รดน้ำมาสองวันละ <laughs> ขี้เกียจไหม เพราะว่าความชื้นของมันเนี่ย จะถูกเก็บไว้ตรงนี้ครับ นี่ผมก็จะเจาะบนนิดนึง แล้วก็วัสดุที่ผมใช้นี่ ผมทดลองใช้ขุยมะพร้าวล้วนๆ ไม่ใช้ดินนะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยแม่โจ้เข้าไปข้างบนตรงนี้ ใส่แค่เนี้ย แล้วก็ใส่ปุ๋ยแม่โจ้เข้าไป เสร็จปุ๊บ ถ้าให้ดีตรงข้างบนเนี่ย ใส่ฟางเข้าไปด้วย กันมันกระเฉาะน้ำเนาะ ต้นไม้มันจะได้ไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้ครับ ก็โอเคเลยนะ ใช้ได้ อันนี้เรียนมาจากช่องดาวบ้านนาวิลลาเจอร์ แล้วก็ของก้อยการ์เด้นนะ เออ ประมาณนี้ครับ ก็ใช้ได้เลยนะ ผมว่าปลูกสักสองกระถางนี่ไม่ต้องไปซื้อละ ก็ลองดูครับ แบบนี้เดี๋ยวจริงๆแล้วผมต้องไปหาเพิ่มนะ แล้วมาปักทิ้งไว้ให้มันติด แล้วก็ไปย้ายออกไปแดดได้ ก็จะประหยัดพื้นที่แล้วก็เก็บกินได้เรื่อยๆครับ แล้วก็ประหยัดน้ำด้วยอันเนี้ย สองวันลดทียังได้เลยมั้ย สวัสดีครับ